เอาครับ สำหรับวันนี้นะฮะ อยู่ที่อ่างสอฟาร์ม ท่ามกลางการแพร่ระบาด โรคระบาดทั้งของคนแล้วก็ของสัตว์นะครับ ก็ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป เราต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ วันนี้มีแม่พันธุ์จากอ่างสอฟาร์มนะครับ ที่พร้อมผสมนะครับ ก็เลยได้รับเกียรติจากคุณหมอนะครับ คุณหมอต๋อม มาจากอำเภอนาหว้านะครับ เห็นว่าวันนี้จะจัดให้แบบเต็มรูปแบบนะครับ น้ำเชื้อที่ใช้วันนี้เป็นของพ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คือซูเปอร์เอ็กซ์ พร้อมน้ำยาแยกเพศนะครับ 75 เปอร์เซ็นต์นะครับ ของคุณหมอต๋อม ตอนนี้คุณหมอก็กำลังเตรียมน้ำเชื้ออยู่นะครับ
ตัวเมียน่ะ 75 เปอร์เซ็นต์
อันนี้ครับ นี่คือหลอดน้ำแยกเพศนะครับ ตัวนี้ 75 เปอร์เซ็นต์นะครับ รอลุ้นครับ
75 เปอร์เซ็นต์ของ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
<laughs> คุณหมอกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ
พร้อม
ครับ ตอนนี้คุณหมอกำลังเริ่มปฏิบัติการนะครับ เป็นวัวสาวนะครับ วัวสาว เพิ่งอายุครบนะครับ พร้อมผสม
ถ่ายฟันน้ำนม เสียงดูดสะใจ จวบจวบ
อันนี้เป็นแม่วัวสาวนะครับ
<laughs> ตัวข้างล่างนี่ครับ ทำเสียสมาธิมากเลยนะครับ ตัวข้างล่างครับ
อันนี้ไม่ใช่ลูกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูก ที่มาดูดนมนี่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นตัวล่อนะครับ เป็นตัวล่อ เพื่อที่จะทำให้
ช่วยบิ้ว
<laughs> ช่วยบิ้วนะครับ ทำให้การผสมง่ายขึ้นนะครับ ก็มีการเล้าโลมนะครับ อ๋อ มดลูกปกติไหมคุณหมอ
ครับ
มดลูกปกตินะครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับ เรา
ตัว
ต้องมีตัวที่มาเล้าโลมนะครับ ทำให้เวลาผสมมันจะได้นิ่งมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ
ไม่มีในตำรา
อันนี้เป็นวัวสาวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกของเขานะครับ แต่ว่าตัวนี้ช่วยให้การผสมง่ายมากขึ้นนะครับ วันนี้คุณหมอจัดน้ำเชื้อแยกเพศให้ครับซูเปอร์เอ็กซ์ปล่อยกี่จุดครับคุณหมอ
3 จุดครับ
3 จุดนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็
ตรงกลางมดลูกครับ
กลางมดลูกนะครับ เรียบร้อยครับ รอดูผลงานครับ